แม่อันงวดที่แล้วไหมค่ะ
อืม
แม่ฝันเนาะ
ฝัน ฝันว่าเพิ่นมาบอกอะไรผีนามาบอกแหละ
ค่ะผีหน้ามาบอก
อืม เพิ่นก็
ในความฝันว่าจะไดก็แม่
ในความฝันก็เพิ่นมาให้ตัวนี้แหละ เจ็ด
อืม
แปดเจ็ดนี่แหละ แปดเจ็ดห้าแม่น แม่นบ่
เจ็ดแปดห้าที่หนูเขียนลงไป
เออเจ็ดแปดห้า เออ นั่นแหละ
เจ็ดแปดห้า
ตีจากความฝัน
เออจ้ะจ้ะ
ในความฝันน่ะฝันมาจากไหนแม่
โอ้ ในความฝันน่ะบ่
ครับ
โอ้ ก็ฝันเอาตะกี้ก็ว่าบ่เอานำเพิ่นเลยเนาะ
ครับ
อืม
ความเครียดน่ะนะเครียดมีแต่มาตั๋วมาตั๋วจั่งซี้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาบอก เห็นทุกข์เห็นยากนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยมาบอก มาบอก อั่น อ้าว ซื้อโลด แล้วแต่สิตัดเอาก็ตัดแหล้วเนาะ ก็ตัดเอาแหละเพิ่นว่า
อืมครับ
ค่ะ
เราก็ตัดเอามัน
ให้สามโตมากก็คือเจ็ดแปดห้าเนาะแม่เนาะ
ก็ถูก เออ เออ เจ็ดแปดห้า
บัดนี้แม่ฝัน
เออฝัน
ฝันว่าได้
จับปลา
ค่ะแม่ก็เลยตีตัวเลข
อืม เออ จับก็ จับก็เจ็ด
ค่ะ
เออ ปลาก็แปด
ค่ะ
แล้วก็มือก็ห้า
อืม ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดโชคผู้ใดหมานแน่ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นจังไดเนาะมานั่งผีก็ได้แม่
ฮะ
นั่งใส่เออ เจ้าสินั่งหันบ่นั่งใส่
นั่งนี่ นั่งนี่เป็นหยัง
เออนั่งนี่ก็ได้
อืม
อ่ะสวัสดีคุณแม่ตั้นนะคะ โอ้ แน่นอนอยู่เด้ เลขกลับมาแล้วได้บัดนี้พี่น้องเนาะแม่เนาะอ่ะมาจะใส่แม่
มาแต่พู้นแหละ ไปตึกพู้นแหละ ตึกไปร้านเขาไป
โอ้ นึกว่าไปรับเงินพร้อม
บ่ ยังบ่ได้อยู่
โอ้ แต่ว่าแม่ถืกบ่
ถูก
นั่น แม่ถืกอยู่ได้อพี่น้องนะคะ เป็นจังได
คือรู้จักแหล้วว่าถูก
เอาฮะ
คือรู้จักว่าถูก
เอากับแม่ถ่ายคลิปแม่ลงอยู่ดิ
โอ้
ก็เลขแม่มันเข้าเนาะหนูก็เลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี หนูอันบ่ถืกดอก
เออ โอ้
ค่ะ แต่ก็คิดว่าแม่ตั้นถืกเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่หวัดดี
ก็ต้อง
จ้า
โอ้สมาหมานแท้แม่หมานมันจะงวดแล้ว
เออสี่งวดนี้แหละบัดนี้
สี่งวดแล้ว
อืม
ป๊าดบุญธรรมไปอยู่ไสมา
สี่งวดแล้วนะคะท่านผู้ชม อ่ะไกลๆแม่ตันนะคะท่านผู้ชม
โอ้สี่งวดติด ครับ
ตัวเลขของแม่ตันนะคะงวดที่ผ่านมาแม่ให้ เอ่อเจ็ดแปดห้าเนาะแม่เนาะ
ตัวใด
ผู้ใดตัดเลนสองตัว
เจ็ดแปดห้า
ก็น่าจะโชคดี
เดี๋ยวไปเอาสมุดอยู่หน้ารถมาให้
เออ
เอฟ ซี เบิ่งก็ได้ตัวใดของแม่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแม่
เพิ่นมาบอกพ่อแม่
มันมาบอกหั้นแหละ
เป็นปูคือเก่าวะ
เป็นปู่คือเก่าได้ขึ้นเวทีคือเก่า <chuckles>
ครับโอ้เพิ่นเพิ่นก็บ่ทิ่มบ่ปาเนาะเพิ่นก็มาดูแลมาบอก
มาบอกอยู่ยามจน
ครับ
ยามเราจนน่ะแหม
ครับ
ก็บ่ได้จน เราก็ได้ชื่ออยู่
โอ้ ครับ
ค่ากับข้าวกับน้ำน่ะแหม
อืมก็สิต้นลูกสิต้นหลานนี่เนาะปู่เราก็ดี
เออ เพิ่นก็ลิโตนอยู่ คือจั่งบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ <chuckles>
ผมบ่ผมว่าไปหันไปนี่ไปต่างจังหวัดแน่ครับเนี่ย
โอ้
ก็เลยบ่ได้แวะไปหาแม่ก็เอาคลิปแม่ลงอยู่ดอกเก็บตังค์เพิ่นมามื้อนั้น อืมเดี๋ยวคุยกับแม่ตันรอรับเงินนะแม่ตันโชคดี <laughs> อ่ะก็แสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับงวดที่สี่แล้วบ่แม่
อือฮึ จ้ะ
เป็นงวดที่สี่ของแม่นะครับ เพิ่น
ค่ะ
ใช่เลย
อันเป็นเลขไอ้นั่นคือเก่าเด้เนาะแม่
อืม เรื่องยังไง
โอ้หมาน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 
ผีหน้ามาบอกเด้เนาะแม่ว่าจะไดก่อฮักก่อนแม่ว่าจะไดก่อ
เออเออเออเอา เอาอันนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
อืม ไปเบิ่งลูกนี่ อืมเขาให้
ฮะ
ไปเบิ่งลูกแหน่ซั่นดอก
โอ้บอกให้เพิ่นไปเบิ่งลูกเมื่อนั้นเจ๊ตังได้ถ่ายคลิปแม่ตั้นลงเด้อพี่น้อง
อืม อืม
เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งแหน่ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้ดูเนาะ เพราะว่าแม่ให้มื้อนั่น ตัวนี้เนาะแม่เนาะอ่ะ
เออ
โซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยยาย ค่ะ
เออก็นี่แหละ
ถึกบ่
ถูกตัว
อ่า
บอกให้ตัดตัดเล่นเด้
ค่ะ
สามตัวตัดเล่น
อ่ะ โชว์ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
เจ็ดแปดห้าเกือบแตกสามตัวตัวเนี่ย พิษแต้มหนึ่งเนาะครับ ตัวที่สามเนาะ
อืม
มันเป็นหกนะครับเนาะ
มันเป็นหก
หกเจ็ดแปดของแม่ของแม่ตันเป็นเจ็ดแปดห้านะครับ เกือบแตกสามตัวนะครับ
เกือบแตกสามตัวเนาะแม่เนาะ อ่ะเอฟซี
โอ้ยยังบอกไปหน้าหารับเงินเลขซะก่อน
<laughs>
<laughs>
แม่ตันฝันว่าจะได้ก็ค่ะงวดบางหันที่ว่าเจ็ดแปดห้านี่
โอ้ย
พ่อนั่นแม่
ลืมแหละ <chuckles>
เพิ่นมาบอกเพิ่นโตเลยบอก
เออไม่บอกว่าโตเลยนี่แหละ
บ่ได้บ่ได้ตีมันบ่แม่
จ้ะเออ
อืม
อืม
แม่แม่ก็ มันสับสนใน ในนี่นะในสมอง
ค่ะ ค่ะ
อืม คือว่าอั่นเพิ่นก็มาบอกคือเว้าให้ฟังนั่นแหละ
ก็ จ้า
เพิ่นมาบอกแล้วก็เลยอั่น
อืม
เพิ่นเพิ่นก็มาบอกคือเก่าหั้นแหละเนาะ
นั่น มาบอกคือเก่าหั้นแหล้วถึงมื้อมาก็ได้
อืม แต่ว่าแม่ก็บ่ได้ให้หลายเด้พี่น้องมื้อนั้น แม่ให้
อืม
เอ่อ เจ็ดแปดห้า นะคะ เจ็ดแปดห้า ก็ถือว่าคันพี่น้องตัดเลนก็จะเข้า
เข้าอีหลี
แปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ตัดตัด
แม่เนาะ
ครับตอนนี้
เขาบอก
ตัดเลน
คุณแม่คุณแม่ตันก็รอรับเงินอยู่นะครับ ยังบ่ไปหน้ามาตามหาแม่ตันเด้อบาท
เยอะ ถ้ารับถ้ารับเงินได้เดะ
ครับ
<chuckles>
รับให้เรียบร้อยนะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าทางงวดต่อไป
เออขั้นต่อไป
ครับ
งวดที่ห้าแล้วเนาะแม่เพราะว่าแม่บอกว่าเพิ่นให้มา
เออ ฮอดที่ห้าแล้ว
สิบ
หลายงวดแล้ว
สิบหกเมษายนนะแม่เนาะจะเป็นงวดที่ห้า
อืม
คืองวดนี้งวดที่ห้า
ฮอดที่บ่งวดที่สี่
อ๋องวดที่สี่อ๋อต่อไปวันที่สิบหก
อืม อืมเออ
เมษาจึงจะเป็นงวดที่ห้า
เออแม่นนั่นแหละ
อืมเพิ่นก็ให้ติดต่อกันหลายงวดอยู่นะแม่เนาะ
<coughs> อืมให้ติดต่อให้รอดอยู่เดะ
ครับ
อืม
สี่งวดติด
หากหากบ่เห็นอันนั้นอันมาจักเทื่อได้แหม
ครับ
ก็เลยบ่ได้อันนั้น
บ่ได้บอก
พวกผมบ่ได้มาเนาะ
ก็บ่ได้อั่น
อันว่าสิโทรก็อั่นโทรโทรบ่อันนั้นว่าสิโทรอันนี้แหละอันหยังเกาะ
ฮะ
อัน สาม มันออกอัน สาม
สามหก
สามหกแม่นไหม
เอาสาม
ว่าเลข ว่าเลขตัวเก่า
เอาอีแม่บ่ได้โทรบอกหนูเนาะ
โอ้ มันจะบอกซุมอันนั้นแหละ
บ่
เอฟ ซี เขา
หมายความว่าไอ้แม่แม่ฝันอีกบ่
ฝันอีกตัว ฝันอีก
เอาแม่แม่ถึงทั้งบนทั้งล่างบ่นี่
ว้าย
ฮะ
มันถืกบ่หลาย
อ๋อแต่ว่าหากได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้
สามหกก็ได้
คือเรียกว่าบ่ให้เว้า คือเรียกว่าบ่ให้เว้า
ครับ
อย่าเว้าซั้น
อย่าปากซะนะพี่น้อง
เออ
อย่าปากอย่าปากนะคะ
<laughs>
คือให้เข้าใจเนาะ
แสดงว่าโชคดีทั้งสามหกทั้งเจ็ดแปด
อืม
แปดเจ็ดนะครับเนาะ
แล้วก็หลวงพ่อไปขึ้นบ้านใหม่หลานเด้ หลวงพ่อก็บอกเลยว่า
ว่าจะได
เลขมาตัวเก่าเพิ่นว่า อั่น สาม สามหกเด้อเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
นั่นน่ะ หลวงพ่อก็บอกกัน โอ้ย คนถูกหลายขนาด
เพิ่นว่าจั่งใดก็แม่ว่าเลขสิมาตัวเก่าบ่
ตัวเก่า เออ เลขมาตัวเก่า
อันผู้ใดว่าหลวงพ่อ
หลวงพ่ออันที่ไปขึ้นบ้านอันใหม่แหละ อยู่กาฬสินธุ์ไปขึ้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ เพิ่นก็เลยบอก อย่าไปซื้อตัวอื่น ซื้อตัวเก่านั่นแหละเพิ่นว่า สามหกมันสิออกนั่นเพิ่นว่า
ลาวาบ่ปัด
เออเลาว่าเดะล่ะ
คือแม่นแท้
แม่นขนาด ซื้อลอตเตอรี่จนหมด หา ลอตเตอรี่น่ะ
อืม
เหมาเบิดเลยบ่ครับ
เขาแหล้วเหมา เขาแหละ
<laughs>
อัน มันคนหลายเดะ
ครับ
เอาซะ
แล้วก็หลาย อัน อันนั้นก็ดาย
อ๋อ เขาเจ้าเหมา มีคนเหมาพร้อมบ่นี่
โอ๊ย ก็มีหั้นแหละเนาะซุ
หลวง หลวง
สามหก
มอันนั้น
ปู่บอกกับเหมาเลยบ่ครับ
นั่น
บ่แม่นว่าเหมาเขาก็ขอนำหั้นเดะ
อื
ครับ
ม
ก็ปันกันผู้ละ อั่น ใบสองใบอิหยังไปจั่งซี้
ค่ะ
อันสามหกน่ะ
เพิ่นซื้อไว้หลายอยู่ว่าติ
นะหนาเพิ่นก็รอรับลอตเตอรี่อยู่นั่นใบหนึ่งเพิ่นโชคดีสามหก
<laughs>
ค่ะ
เออ ว่า
อ่ะดีใจกับแม่ตั้นนะคะกับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งถ้าเอาตัวหยิบจับตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็สิโชคดีนะคะ
อืม
ดีใจนำนะคะพี่น้อง เพราะว่าของแม่นี่จะเข้าแปดเจ็ดกับสามหกถือว่าเข้าสามหกนำเนาะ แต่ว่าบ่ได้โทรบอก
มันละเข้าตัวเก่าเนาะ ตัว ตัวอันจดให้นี่
แม่น
เอ๊ ช่างเป็นแท้ ตัวใหม่บ่เข้า
ได้ ก็ได้ก็เอาก็มีตัวเดียวนี่เด้อล่ะ แม่ให้หนู
เออ แหน่ ก็จั่งว่าได้มาหั้นเด้ เจ็ดแปดน่ะ
อืม อืม
แม่ก็ตัดเล่นนี่แหละ อันเจ็ดแปด
ค่ะ
ถือ เจ็ดแปดแปดเจ็ดน่ะ
อืม
ก็มันถือกันสามตัวก็ยังว่าให้มันเป็นหกละคัก ได้ได้โตด
แม่ฝันว่าได้จับปลาได้ตัวนี้เนาะ
เออ จับปลาตัวนั้น
เออฝันว่าได้จับปลาได้นี่ เจ็ดแปดห้านี่แหม่
อืม จำว่าได้จับปลา
เออ
แม่นอยู่
แม่นฝันว่าได้จับปลานี่ล่ะ นะคะ เพราะว่าไอ้แม่บอกว่ามือเป็นห้าปลาเป็นแปดจับเป็นเจ็ด
อืม จับก็เจ็ด
จำได้แล้ว
เออ
เนาะ
แม่นแหละ
เขาก็แปดเจ็ดเนาะแม่เนาะ
แปดเจ็ด
บัดไอ้ที่ว่าอันยาคูอะพระอาจารย์น่ะที่เพิ่นอันอยู่น่ะเพิ่นเคยบอกโชคบ่คะ
มันบอก เขาบอกหั้นแหละเนาะ
เอาเพิ่นได้ประจำบ่
อั่น จักมาแต่ไสแหละ เพิ่นเอาขึ้นบ้าน
อืม
คือจั่งว่าแม่ครูมาแต่สมเด็จคือว่าจั่งซี้
โอ้เพิ่นมาแต่สมเด็จ
อืม
เพิ่นบอกตัวเดียวโคโลเลยติแม่
ตัวเดียวโคโล สาม สามหกตัวเดียว
เพิ่นบอกว่าจั่งใดคะ
อ้าว อั่น เจ้าสิไปซื้อตัวอื่นเด้อเพิ่นว่า อั่นเสี่ยงโชคน่ะ
อืม
ซื้อ ซื้อตัวเก่าเพิ่นว่า
อืม
แน่ มันสิออกตัวเก่าบ่ เพิ่นใดกะ
อืม
ออกตัวเก่าล่ะ สาม สามหกเลาว่า
มันสิมาตัวนี้ว่าติ
อืมครับ
อือ มาตัวนี้ แน่นอนอยู่บ่ แน่นอนเลาว่า แล้วก็ย่างหนีเลย
อื มป๊า
คนก็ซื้อลอตเตอรี่บัดนี้วุ่นวุ่นวุ่นเลย
ด
ครับ <laughs> ก็แย่งกันว่าซั่นบ่ครับ
บัดนี้ <laughs> ย้านกัน เออผู้ละใบ
อืมครับแบ่ง
ใบสอง
อ๋อ
กัน
ใบ
หลังจากบอกนี่คนก็พากันญาดซื้อเลย
เออ ซื้อลอตเตอรี่อยู่หั้นเลย เพิ่นมาขาย
อืม แสดงว่าเขาเหมาหมดเลยเนาะสามหก
จนหมดเลยอือ
อืม
นั่นแหละ
งวดงวดนี้ถ้าแม่นว่าเราอยากได้เลขนำเพิ่นเราสิไปเอาไสล่ะบัดมาหายายตันคือเก่าบ่
อือ
แม่ก็ถามเบิ่งแหน่เด้อ
รู้จักวัดเพิ่นอยู่แม่
เดี๋ยว ซุมอั่นหลานไพร่ซุมอั่น
อืมเพิ่นรู้จักอยู่มีคนรู้จักอยู่
เออ ยังบ่รู้จักอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งให้แม่ถามให้เนาะว่าตัวว่าอั่น
ตัวใด
งวดต่อไปมันสิเป็นตัวใดแหม
เออนั่นแหละ เดี๋ยวหลานสิบอกบ่ยากดอกอือ
คัน ซั้นให้ เอฟ ซี รอเอานำแม่เนาะ
เออ รอ
อันนี้เด็กหลวงตาหลวงตาบ่ครับ
อืม
เพราะว่าอั่น อั่น เดือนเมษานี่เป็นเดือนที่ว่าถูกเลขตลอดเดะ
หึ
ถูกเลขตลอดเดะปีกายนี่
อืม
ของแม่บ่
โอ๊ย ก็อันนั้นเด้ ก็อั่นเจ็ดเก้าเจ็ดหยังจนได้ไปซื้อแปดเจ็ดอิหยังนำหั้นเดะ
ครับ
อืม
จนได้ไปซื้อสกลเด้ ยังเว้าให้ฟัง
โอ้แสดงว่าเดือนนี้
อืม
เดือนนี้เป็นเดือนโชคดิ
มีโชค ครับ อืม ครับ
เป็นเดือนโชค
เดือนนี้บ่แม่
เดือนนี้แหละ
ปกติแม่จะถูกตลอดคือเดือนเมษานี่
เดือนเมษานี่ พฤษภาแล้วก็อิหยังไปเลย
อื
จนถึงปีใหม่มา
ม ค่ะ
น้องอะไรลืมชื่อแล้วเนี่ย
มินตัน
น้องมินตันคนสวยสวัสดีค่ะ
อืม มิน
สวัสดี
เอฟซีหรือ
ตัน
ค่ะเด้สวัสดีน่าน
ยังสวัสดีค่ะ
น้องมินตัน
น้องมินตันคนสวยเนาะยายตันเพิ่นก็เลี้ยงอันนี้ล่ะพี่น้อง
เออ
อ่ะไปรับเงินมาแล้วลอตเตอรี่
เลี้ยงคนสวยนี่ล่ะ
เออ
โอ้ไปเขาล้านเขาล้าน <laughs> อ่ะ
<laughs> มินตันกับมินตานะคะยายตันเลี้ยง
ครับ
เออ
อ่ะพี่น้องนะคะ จะได้ก็ให้ฝาก เอฟ ซี นะคะ ฝากติดตามทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะก็ดีใจนำสุกูสุกคนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งค่ะเอาไปเสี่ยงโชคลาภนะคะ ถ้าบ่ได้เสี่ยงก็คือบ่มีโชค <laughs> นะคะ
อืม
ผู้ใดโชคหมานก็คอมเมนต์มาแน่
ผู้ใดบ่ตัดเล่นก็บ่มีโชคแหละ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะลงเดี๋ยวให้โชว์นะคะ ก็จะมีเบอร์โทรแม่อยู่ในนี้อ่ะแม่โชว์ให้แน่เพื่อให้เพิ่นเห็นเบอร์โทรให้เพิ่น
มีคนว่าอยากได้เบอร์โทรเบอร์หยังจั่งซี้นะ
ครับ
เออนี่ล่ะ
อ่ะพอดีแหละจะแชร์เบอร์โทรให้ เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี เพิ่น
มีเบอร์โทรเอาเอา
อยากรวมทำบุญนำนะครับ
ปากกามาเขียนใหม่มันจะแจ้งนะ
เหมาะได้อยู่แม่ได้อยู่แม่แม่อย่าปิดเบอร์โทรมือปิดนั่นละ
บ่ อาจารย์ฟังเทิงแม่เออ
เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ เป็นเบอร์ของแม่ตั้นนะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับ จากรวมทำบุญนะครับ
หันมาทางนี้จักหน่อย อ่ะจับไว้จับไว้มันปลิว
อยากรวมทำบุญกับคุณแม่ตั้นนะครับก็โทรมาหาแม่ตั้นเลยเด้อครับเด้อ
อ่ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหนูขยายกัน
ศูนย์ แปดแปด หก สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับ แม่ตั้นกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ เอา มารวมกัน ทำบุญเพื่อหนุนดวงด้วยกันนะครับ เพราะว่างวดต่อไปจะเป็นงวดที่ห้าของคุณแม่ตั้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อันนี้งวดที่สี่นะครับ
งวดที่สี่
เดี๋ยวจะมาติดตามให้นะครับ แต่มันเป็นความฝันบ่แม่เมื่อกี้
มันเป็นของฝันหมดแหละที่ถือมา
อันนี้เป็นเบอร์โทรของ
ครับ
อืม
แม่ตั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ถ้าอยากได้ตัวเด็ดตัวดีตัวดังก็สามารถ โทรมาหาแม่ได้นะคะ หรือว่าท่านไหนที่โชคดีมีโชคลาภแล้วนะคะ อยากร่วมทำบุญก็ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ ตามนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ขอให้เป็นงวดที่ห้าเนาะแม่เนาะวันที่สิบหกเมษายนรอติดตามนะครับ
จ้ะ เออ
เดี๋ยวจะมาตามให้นะครับ
อ่ะพ่อแล้วแม่เอาลงสิ
จ้ะ โดนๆแหละ
อ่ะฝากบอก เอฟ ซี จักหน่อยแหน่ทิ้งท้ายว่าจังไดเฮา
เออ วันหน้าเจอกันใหม่เด้อ
ค่ะ
ไผอันไผว่าอัน บ่ได้นำงวดนี้ก็ โอ้ยบ่ตัดเล่นมันก็บ่ได้แล้วต้องตัดเล่น
ค่ะ
ครับ
แม่ก็ยังบอกให้ตัดเล่น
อืม
อืม
อืม ครับ
ถ้าผู้ใดบ่เอาไปตัดเลนก็คือบ่หมาน
เออมันเออบ่หมาน
ค่ะ
อืม วันหน้าจั่งเอาบ่ถูกก็ได้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วสี่งวดเนาะ
ไปเอาใหม่ เออเดี๋ยว
งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้า
มันสิถูกเออมันสิถูกอั่นคุงวดคุงวดแหล้ว ส่งเบิ่งแลนี่
อืม
อืม
ต่อเดือนนี่เพิ่นจะให้ทั้งเดือนเลยบ่แม่
ว่าจะไดก็แม่
เออนั่นแหละแต่แต่แต่ปีกายนี่เพิ่นให้ทั้งเดือนเลยเดะ
อืม ครับ
อืม
จนไปถึงปีใหม่ไปเลยมันก็
อืม
อันบ่ถูกแหน่ ก็ถูกแหน่สองเทื่อจั่งซี้นะ
ถูกสองเทื่อหลุดเทื่อหนึ่งจั่งซี้บ่ครับ
สองครั้ง เออแบบนั้นแหละหือสองเทื่อบ่บ่บ่นับเลยคันครั้งหนึ่งน่ะบ่นับเอา
ครับ ครับอืม
ค่ะ
นับเอาทันสองเทื่อน่ะนับไปเลย
ครับ
อ่ะ
อืม
บ่เกินสองครั้งจะเข้าอีก
เออเออ
หลังจากนี้ไป
อา
อืม ครับ ก็รอติดตามเนาะแม่เนาะ
จะให้ทั้งปีเพิ่นว่า
เออ
ปีนี้จะให้ทั้งปีเนาะแม่เนาะหลังจาก
อืม เออ
เอ่อ เมษานะคะ ช่วงเมษานี่ ถ้ามันเข้ามันจะเข้าเลยเนาะ
จ้ะ
อาจจะได้ขอบคุณแม่ตันหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆแม่
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะ สำหรับตัวเลขของคุณ
พี่น้องฝากกด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ